Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะ ในช่วงเวลาที่จวนเจียนสุดๆที่จะหมดเวลาลงของแพ็กการ์ดในวันนี้แล้วนะครับผม <laughs> เรียกว่าสายจะจัดเลยทีเดียววันนี้ผมไม่ค่อยว่างไงครับ ต้องทำงานนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมมามีเวลาทำคลิปทุกวันทุกเวลาที่อยากจะดูนะก็ฝากสนับสนุนกดติดตามกันด้วยนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านั่นก็คือเรือเทรดนะครับผมนั่นสำหรับใครที่บอกว่ายังไม่ได้เข้ามาเกมบั๊กตัวยังไม่โผล่ <laughs> โผล่มาแล้วโมซาซอรัสนะครับผมนะ ก็เป็นตัวที่เข้ามาใหม่ในเรือเทรดเลยนะครับจริงโมซาซอรัสมันไม่ใช่ตัวใหม่นะแต่ว่ามันเพิ่งเข้ามาในเรือเทรดไง <laughs> เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอน2 ทุ่มละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่6 วันเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมมาทำกันนะสำหรับคนที่มีอะไรพร้อมนะครับผมก็3ตัวหลักนะครับ ก็แลกได้ทันทีเลยนะก็ตอนนี้กิจกรรมของ Jurassic World ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผม แต่ว่าที่มาแล้วแน่ๆนั่นก็คือเรกนะครับผมจะระเบิดขึ้นอีก2 วันนะครับผมเนี่ย นี่มันได้อย่างเงี้ยสิก็ตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือ นิกโตซอรัสนะครับผมเนี่ย ก็เป็นนกอีกตัวหนึ่งที่มีพลังโจมตีนี่มหาศาลล้นถล่มทลายเลยนะครับในการ regen ระดับ2นะครับผม ก็เป็นนกอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าไว้พิฆาตศัตรูธาตุน้ำได้อย่างฉมันฉมีฉมัน <laughs> อะไรวะจะมันจะมีมัน ก็จะมาพร้อมกับอัตรา drop แบงค์เนี่ย1,000เลยนะครับผมโอกาสนี่ 50% 50% นะครับ ผมเคยเจอแพ็คอย่างนี้มาก่อนนะครับทัวร์นาเมนต์นะครับผมเคยเปิดได้แบงค์3ใบเลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับได้ 3,000 เลยนะแล้วก็เคยเกลือเหมือนกันนะเปิดไม่ได้แบงค์เลย <laughs> มาตีแพ็คกันดีฝ่านะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมนะ ก็ผมก็จะไปลงพรุ่งนี้เช้าอ่ะเหลือแค่37 นาทีเท่านั้นนะครับผมจะเล่นเป็นแพ็คเอาเป็นสัตว์น้ำแล้วกันสัตว์น้ำก่อนดีฝ่านะครับผมนะ <laughs> ถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยไปเล่นแพ็คนั้นนะครับ น้ำหมดเลยโอ้โหมันไม่ยากอ่ะถ้าน้ำหมดเลยนะครับผมก็จะเอาเป็นไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะครับเอาตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าไม่รังแกกัน <laughs> ไม่รังแกเลยจริงๆไปะลุยกันดีฝ่านะครับผมมา จากการที่ผมได้คัดสรรผู้เล่นระดับตำนานมาแล้วทั้งนั้นนะครับ มาเลยโอ้โหจะแตกอยู่แล้วขอเบาเสียงหน่อยแล้วกัน <laughs> ดังจัดๆเลยทีเดียวเอ้ยเก็บไว้หนึ่งนะครับผมนะจะฆ่าทั้งทีต้องฆ่าให้ตายนะครับ <laughs> จะโจมตีทั้งที โจมตีหนึ่งเหลือไว้หนึ่งด้วยอ่ะจิตใจไม่มั่นคงอะเซเอาเซ <laughs> อ่ะต่อให้มันโจมตีเรา3แล้วไม่ตายนะครับอมตะสุดๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับมาน้ำของผม <laughs> แกก็ได้แค่คอยาวเท่านั้นล่ะ โดนฉันโจมตีปังเดียวแกก็ไปแล้วอ้าวเหลือไว้1ทีนี้จะไม่มีการให้อภัยใดๆทั้งนั้น <laughs> ให้อภัยมาเยอะแล้ว แกตั้มฉันมา2ตั้มแล้วทีนี้ตาฉันตั้มแกมั่งอย่าอยู่เลย กัดมัน โอ้ยมันจะวิ่งไปกัดได้เรียบร้อยนะผมเพราะตัวใหญ่ฝ่าไงมันก็เลยแบบว่าหลบหลีกไม่ทันนะครับโอ้โห <laughs> ฉลามที่โกหกเก่งที่สุดในทะเลแห่งนี้นะครับฉลามกอบบิน <laughs> มันคงจะเป็นบรรพบุรุษของฉลามกอบบินนะครับผม มี100ฝ่ายเองนะป้องกัน3นะครับถ่วงเวลาจะจัด <laughs> มันนะฝั่งมันนะครับโอเคมี4ทำไงอ่ะโจมตี4มาเลยโจมตี2นับเหลือไว้2เองเฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นเฮอริโคพิออนนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5แถมให้ไปเลยเดี๋ยวหาว่าเรา ไม่มีน้ำใจไงพูดง่ายๆนี่นะ กัดโอ้โหกัด3ทีอ่ะคิดดูไม่ตายก็ให้มันรู้ไปดิกัดตรงดั้งจมูกเลยพอดี <laughs> ดั้งจมูกมันยื่นออกมาพอดีนะครับก็เลยกัดตรงดั้งจมูกเลยทีเดียวมายูรัสโมซอรัสนะครับโจมตี2ผมไม่ตาย <laughs> ผมเอามาตัวเดียวพอแล้วเอามาทำไมต้อง3ตัววะเนี่ย <laughs> ตัวเดียวหยุดทุกความเคลื่อนไหวอะแกดูได้ใช้ไม้ตายด้วยอีกนะครับไม่ธรรมดาจริงๆตัวนี้ป้องกันไม่เคยนะตายซะอย่าอยู่เลยโอ้โหความผิวดูความผิวซะก่อนเรียบร้อย โอ้โหพระเอกตัวจริงเลยทีเดียวต้องหมุนมึงวนหนึ่งรอบ <laughs> โอเค ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ร้อนมั่งเย็นมั่งเย็นหนาวหนาวช่วงเช้าๆกันเย็นๆนะครับเย็นๆหนาวเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่าที่บ้านผมหนาวไงเปิดแอร์แรงไปหน่อย <laughs> ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแบบผมเนี่ยเหมือนจะเป็นหวัดอีกแล้วนะครับโอ้โห ฉัน เรียกว่าอดหลับอดนอนเพื่อการตีลีก <laughs> ไม่ทำอะไรเลยนอกจากตีลีกอย่างเดียวผมจะอ่อนให้มันสุดๆเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพราะว่าสงสารมันเหลือเกินนะผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ต้องมีเลือดหน่อยวะถ้าเราไม่มีเลือดนี่ไม่ได้นะเอาตัวนี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ไปเลย ดูดิว่าสภาพนี้ถ้าผมมี Duncan of Tears 3ตัวนี่ผมเอามา3ตัวเลยนะครับ <laughs> อ่อนได้สุดๆเลยทีเดียว มันโจมเราตายไหมเอามีสิทธิ์ตายนะป้องกันไว้ก่อนผมไม่มั่นใจนะครับ อาจจะเหลือแค่5นะครับ แต่ว่าป้องกันดีฝ่าเพื่อความชัวร์นะครับ <laughs> ฉันเอามาขย้ำแกโดยเฉพาะ แกเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย อ่ะมันไม่โจมตีแล้วผมเดา <laughs> นั่นไงเห็นไหมป้องกัน1นะครับ เต็มที่มันก็โจมตี1นะครับมาเลยมันไม่โจมตี2หรอกผมรู้อาการนะเห็นไหม <laughs> พวกมันก็กลัวจะจัดเก็บ stack เอาไว้นะครับไม่กล้าโจมตีสุดตัวนะครับเสร็จผมเลยทีเดียวstack ครบแล้วนะครับเดี๋ยวมันป้องกัน1นะครับนั่นไงเห็นไหม <laughs> เอ้ยที่ถ้าผมเกิดผมป้องกัน2ผมก็อยู่เลยเนี่ยแต่ว่าผมไม่เอานะครับโจมตี3ยอมตายเลยนะเพื่อเพื่อนนะครับเอ้ยเพื่อนจะได้เล่นสบายขึ้นนะครับเล่นง่ายขึ้นนะครับมา <laughs> ตัวนี้มี204ตัวตะกี้ก็มี204โจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายป้องกัน1ป้องกัน1อุ้ยโหเลเวล40หมดเลยนี่หว่าป้องกัน2นี่หว่า <laughs> มาวัดใจกันอยากจะรู้เหมือนกันว่าโดน2จะตายไหมนี่นะ คือมันโจมตี4ไงเข้าผม2ผมจะตายไหมผมอยากรู้เหมือนกันความอยากรู้อ่ะ <laughs> เสียไป stack หนึ่งเอาดิ โจมตี4อย่างที่คิดเลยตายไหมไม่ตายนะครับเหลือ21นะผมโอ้โห แข็งแกร่งมากดังเคิลออฟเทียตัวนี้โจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายแล้วเก็บไว้เพื่อนได้หมดเลยนะครับ <laughs> ลาก่อยเกมเมอร์นี่นะ โดนเท่ากันเลยนะ500 850 57นะ51วะตะกี้ <laughs> ไม่เห็นว่าโอเค แกก็ตายไป2ตัวแล้วนะเอ้าเฮ้ย ได้ใช้ไม่ตายอีกอะจัดการมันเลยดังเคิลลูกพ่ออย่าเว้นไว้โอ้โหนี่มัน ศัตรูหัวใจของเรามันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> กัดมันงาบโอ้โห กลืนไปทั้งตัวเอารอยลิ้นโอ้ยสุดเลยทีเดียวปลาตัวนี้มันอ้วนๆยังไงชกคน <laughs> อ๋อมันกินเข้าไปแล้วไง ใช่ประมาณนี้แหละเอาสายหัวใหญ่ต้องออกกำลังกายสักนิด ออกมาทีนี้สายไม่หยุดเลยนะครับผมมายกสุดท้ายแล้วนะครับกับการได้การ์ดทองของผมนะครับโอ้โห ไม่อยากรังแกเลยจริงๆชีวิตวันๆ <laughs> ผมต้องมี ใครก็ส่งอะไรมาเยอะแยะไปหมด <laughs> ให้มันได้อย่างงี้ดิไม่รู้เลยละเวลาคนเล่นเกมอยู่อะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เลือดมันเยอะเราต้องเอาเลือดเยอะมั่งเอาเลือดขยันไปมั่งไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่านะมาดูดีดูดีอ่ะเลย เอ้าเฮ้ยตัวสุดท้ายผมเลือกมาผิดอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้เอาธาตุกระดองมาชิบหายแล้ว แต่ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวโถ่เอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวโถ่เอ้ยอย่าไปกลัวทำมันตกใจไปงั้นแหละมาเลยจริงๆตั้งใจนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่สูสีไง <laughs> มาเลยอันแน่เปลี่ยนมาทันทีเลยนะครับพอเห็นจุดบอดนะครับผม อันนั้นโถ่เอ้ย270อย่าไปกลัวนะป้องกัน1ไว้ก่อนแล้วเหลือไว้2นะครับอันน่ะความได้เปรียบไม่เหลือแล้วเซเต่าขนองมาเลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่เต่าขนองว่ะเต่าใบไม้เนี่ยตัวเนี้ยเอ้ยเต่าขนองมันต้องกลมๆ <laughs> โปโตเซก้าไงเต่าขนองมา อุ้ยไม่กล้าโจมเลยอ่ะเฉยชีพดูเด้ทำได้แค่นี้เองเหรอโถ่เอ้ยเราก็นึกว่าจะโจมตีแบบเหนือจินตนาการที่ไหนได้ป้องกัน1นะครับแล้วก็โอ้ยโยไม่ตาย สภาพนี้ใครก็ฆ่าเราไม่ได้แข็งแกร่งจะจัด <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยอ้าวมันเหลือ1นะครับเอ้ยได้แค่นี้เองเหรอโถ่เอ้ย <laughs> เปลี่ยนตัวสิครับอยู่ได้ไงอะ <laughs> แล้วก็โจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5แถมให้ไปเลยนะครับแล้วก็ป้องกัน2ไม่อยู่แล้วนะครับมาฉันจะใช้ตัวที่เหลือนั่นแหละกำจัดแกนี่นะงับก็ให้ตายไหม งับแถมแบบจัดๆอ่ะ โอ้ยส่งกันไม่เลิกไม่เลิกไม่ลา <laughs> โทษทีนะครับผมไม่ได้ปิดไลน์นะครับลืมไปนะครับผม แต่ว่าก็มาคั่นบรรยากาศการต่อสู้ของเราไม่ได้หรอกนะ <laughs> มี600เลยเหรอ ตายแล้วนะครับเอ้ยไม่ตาย ยังอยู่ได้อมตะสุดๆเมื่อกี้มันมี4เปลี่ยนตัวมามี3โจมตีผม1โจมตีผม1เหลือ2นะมันเหลือ2มันเหลือ2เมื่อมันเหลือ2ผมจะเปลี่ยนตัวที่เปลี่ยนตัว โอเค1 2 3 4โอเค <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะไอ้พวกโจมตีแบบครึ่งๆกลางๆนี่นะให้มันรู้ซะมั่งว่าใครแข็งแกร่งที่สุดในทะเลนี้ <laughs> ดูคอก็น่าจะรู้แล้วว่าใครกันแน่มันวะ <laughs> มันวะเอ้ยมันฟาดหางด้วยอ่ะมันไม่ฉกเราด้วยอ่ะโถ่เอ้ยมาเดือดร้อนปลาโลมาอีกแล้วนะครับมาเลย <laughs> จัดการมันโลมาน้อยลูกรักของฉันนี่นะโอ้โหกัดรัวเป็นปลาโลมาที่กัดรัวมาก 1,700 นะผมเจ้าจำสุดๆชนะแล้วเฟ้ยว้าว สวยโลนสวยโลนเอาได้การแล้วนะครับผมยังไม่ได้เดี๋ยวได้เวลาเปิด <laughs> ตัวที่ผมอยากได้เลยก็มีตัวมีสแครบเว้ยแล้วก็ไพโอโนสุคัสนะผม น่าจะเรียกถูกนะปัดตะโขงนั่นแหละตึ๊ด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 ไอ้ ว้าวแควิน <laughs> เจ้าแจมสุดๆเลยโอ้โหได้เควินน่ะ ชีวิต ดีจะจัดเลย <laughs> โอเค ก็เป็นการ์ดทองที่แบบว่า ไม่ได้ว่ะเราต้องมีไว้จับจองนะการ์ดทองใบนี้นะครับนั่นก็คือเควินนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเอ้ยไม่ใช่น้องชายเควินนะครับไม่ใช่ตัวเควินนะครับนี่ไง <laughs> มีร่างไฮบริดด้วยนะครับนี่ไงเห็นไหม ก็ อีโวกับ เอนเทลโลดอนนะครับผมนี่ก็เป็นเอนเทลโลอะไรเนี่ยเอนเทลโลเซลอสนะครับผมชีรอสดิ โอเคน่าจะชื่อประมาณนี้รีลอส <laughs> เวลอสนั่นเองนั่นก็คือรถ7ที่นั่งนะครับ <laughs> เอ้ยดูดิโอ้โหน่ารักจะตายอะเถอะ แต่ได้การ์ดทองอะไรก็ดีทั้งนั้นอะได้การ์ดทองสัตว์โลกล้านปีก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาไปเสริมพลังแกร่งนะอ่ะ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยมีใครตีแพ็คนี้เราได้การ์ดทองเหมือนพี่มั้งไหมขอขิงเลยวันนี้ได้การ์ดทองเฟ้ย อ่ะไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็แชร์ไลค์ต้องมานะครับถ้าชอบมากๆก็ปุ่มข้างล่างเลย Subscribe กดกันนะครับผมแล้วก็ถ้ากด Subscribe แล้วอย่าลืมนะครับผมกระดิ่งนะกระดิ่งมันอยู่ข้างๆกันเลยกดได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็คลิปใหม่ๆของผมมันก็จะวิ่งเข้าไปแจ้งเตือนพวกคุณนั่นแหละเวลาที่ผมลงนะครับอ่ะพอจริงแล้วนะครับ ก็ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย